Sanzhi UFO House ตั้งอยู่ในไต้หวัน เริ่มการก่อสร้างเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เพื่อเป็นรีสอร์ทสุดหรูไว้สำหรับการพักผ่อนของทหารอเมริกัน ซึ่งการออกแบบรีสอร์ทนั้นเน้นความทันสมัย โดยอาคารห้องพักเป็นรูปทรงกลมเรียงต่อกันเป็นแนว มีหน้าต่างกระจกใส และสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างรอบด้าน แต่ทว่ารีสอร์ทแห่งนี้ยังไม่ทันจะสร้างเสร็จ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็ต้องหยุดชะงักลง เพราะเกิดการขาดทุนในการก่อสร้าง อีกทั้งเกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง และมีคนงานฆ่าตัวตายไปหลายคน โดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ ทำให้ผู้คนต่างเล่าลือกันตามตำนานต่างๆ เช่น เป็นเพราะรีสอร์ทสร้างทับที่สุสานทหารชาวดัตช์ ทำให้ดวงวิญญาณไม่พอใจ สอดคล้องกับที่มีคนงานหลายคนได้ฝันเห็นทหารชาวยุโรปในชุดโบราณเข้ามาทำร้ายตนเอง หรือบ้างก็เชื่อกันว่าเกิดจากคำสาปมังกร เนื่องจากเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมังกรจีนอันศักดิ์สิทธิ์มาก่อน ซึ่งเมื่อรีสอร์ทหยุดทำการก่อสร้างลง ก็ได้มีผู้คนจำนวนมากเข้าไปทำการสำรวจในรีสอร์ทกัน จนกลายเป็นสถานที่ที่ดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยว นักล่าท้าผี และนักถ่ายภาพทั้งหลาย เข้าไปพิสูจน์กันอย่างมากมาย นอกจากนี้ รีสอร์ทแห่งนี้ยังถูกใช้ทำเป็นสถานที่ถ่ายภาพยนตร์และมิวสิกวิดีโออีกด้วย ทั้งนี้สถานที่แห่งนี้เคยมีการวางแผนที่จะอนุรักษ์ไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ แต่ก็ต้องยุติลงและมีการทำลายรื้อถอนไปบ้างแล้วด้วย เนื่องจากถูกขายต่อไปให้กับบริษัทอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งวางโครงการที่จะสร้างสถานที่แห่งนี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีโรงแรม สวนน้ำ และสิ่งอำนวยความสะดวกบนชายหาด